สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะวันจันทร์เราก็ยังอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าเรามีสินค้าดีๆ ยังมาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องอยู่นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีแท้แน่นอนในราคาพิเศษเนาะวันนี้เราจะเป็นผ้าคลุมไหล่เนาะผ่านไปแล้วแล้วจะเป็นผ้าพันคอมีเยอะแยะนะคะ เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ มาสตาร์ทผืนแรกเลยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะผืนใหญ่ผ้านิ่มนะคะ ปกติผ้าผืนนี้ขายผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ แต่ช่วงนี้เราอยากจัดโปรให้เนาะคะอยากจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ จัดช่วงปีใหม่นะคะ เราจัดโปรให้เพียงห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ อันนี้ number หนึ่งนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ มีผืนเดียวนะคะ อันนี้ลายนี้มีผืนเดียว หนึ่งทับห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องสนใจท่านอยากได้สินค้าท่านต้องการสินค้าก็โอเคนะคะ สวยผ้าผืนใหญ่นะคะ หน้ากว้างใส่สบายผ้านุ่มนะคะ ในราคาพิเศษนะคะห้าร้อยยี่สิบบาท number หนึ่งทับห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปฝากไปต้อนนะคะ ท่านจะซื้อกล่องใส่ให้ก็ได้นะคะ กล่องนี้กล่องใหญ่นะคะ กล่องละยี่สิบห้าบาทเนาะกล่องละยี่สิบห้าบาท กล่องใหญ่กล่องละสามสิบบาทนะพ่อแม่พี่น้อง เป็นห้าร้อยห้าสิบพร้อมกล่องนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการทั้งกล่องนะคะห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบบวกสามสิบ ห้าร้อยห้าสิบพร้อมกล่องนะคะ ท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนนะคะ ท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนเอาไปของชำร่วยโอเค สวยงามแท้แน่นอนนะคะ หนึ่งทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะ วันนี้เรามีมาจัดโปรให้ท่านในราคาพิเศษเลยเนาะ โอเคนะคะพื้นที่หนึ่งผ่านไปเนาะเราก็จะมาเป็นพื้นที่สองนะคะพื้นที่สองนี้ก็สวยนะคะ มาพร้อมกันนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราสินค้าแท้แน่นอน สินค้าเราสวยสินค้าเรางามนะคะ ย้อมเปลือกไม้และย้อมครามธรรมชาติสไลด์รวมกันนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน แล้วมาจัดโปรให้ท่าน number สองนะคะสองทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ ตัวนี้นะคะ สองทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสองทับห้าร้อยยี่สิบเนาะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยเนาะห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เรามีสินค้างามๆมานำเสนอเพื่อให้ท่านไปฝากไปต้อนลูกหลานหรือลูกหลานฝากคุณยายได้นะคะ คุณตาก็ฝากได้อากาศเย็นๆแบบนี้ คลุมผ้าคลุมไหล่ผ้าไทยนะคะ เป็นผ้าไทยนุ่มๆนะคะ เป็นผ้าฝ้ายของชาวบ้านจังหวัดสกลนครเราเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคมีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านห้าร้อยยี่สิบเท่านั้นนะคะ อันนี้ number สอง สองทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ หากท่านต้องการแคปมาเลยนะคะ หรือโทรหาวรดาได้นะคะ หากแม่แม่ท่านใดไม่มีไลน์ท่านก็โทรมาได้นะคะ จากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีพร้อมนำเสนอให้ท่านและส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เพียงห้าร้อยยี่สิบเท่านั้น number สองนะคะสองทับห้าร้อยยี่สิบนะคะผืนนี้นะคะสวยแท้แน่นอนนะคะ เป็นผ้าครามของสกลนครเรานะคะ ต่อมาเป็นนี้นะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เหมือนวรดาคุมอยู่มีอยู่สองผืนเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกนะคะ หมดแล้วหมดเลย สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดเนาะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดจริง ๆนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านมีแต่สินค้างามๆนะคะ เราจัดโปรให้นะคะสามทับ ห้าร้อยยี่สิบอันนี้มีสองผืนนะคะ number สามนะคะสามทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ อยากเอาไปฝากไปต้อนเชิญได้นะคะ คุ้มค่านะคะ คุ้มค่านะคะ ใช้ของไทยอุดหนุนคนไทยนะคะ สินค้าของเราสวยงาม ใส่ของไทยผ้าไทยให้สนุกนะคะ สินค้าของเราเป็นสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดสกลนครนะคะ สินค้าเราดี สินค้าเรางาม สินค้าเรามาตรฐานนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ แม่แม่บางคนอยากเอาไปตัดเป็นชุดแสกใส่อยู่บ้านก็สวยนะคะ ตัวนี้ใส่สบายราคาถูกด้วยนะคะห้าร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ท่านเอาไปตัดชุดแสกใส่อยู่บ้านก็สวยนะคะ ใส่ง่ายๆ ใส่สบายๆนะคะ ผ้ารุ่นนี้นะคะ โอเคมาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นออกสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ผ้ายาวอยู่นะคะสองเมตรกว่านะคะ ตัวนี้สองเมตรกว่าสวยค่ะ น้ำตาลออกกะปินะคะ ตัวนี้สวยนะคะ น้ำตาลออกกะปินะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ น้ำตาลออกกะปิเนาะ สี่ทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ ตัวนี้ number สี่นะคะสี่ทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ ออกกะปิเลยนะคะ สวยค่ะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านในราคาพิเศษนะคะ number สี่นะคะสี่ทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ ท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนโอเคนะคะ คุ้มค่านะคะ ผ้าพื้นใหญ่พื้นยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ หรือคุณแม่แม่บางคนอยากเอาไปตัดเป็นชุดก็ได้นะคะ ยาวนะคะ ตัวนี้ยาวนะคะ สวยค่ะ เนี่ยวรดาใส่ลากเข่าเลยนะคะ ใส่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยค่ะ ตัดเป็นใส่สบายๆอยู่บ้านก็โอเคนะคะ สวยงามมากนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ทุกผืนทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็มาผืนนี้อีกนะคะ ผืนนี้จะมีอยู่ผืนเดียวเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ผืนนี้มีอยู่ผืนเดียวเช่นกันนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ อันนี้เราก็จัดโปรให้เหมือนกันนะคะห้าร้อยยี่สิบนะคะ จากผืนละเจ็ดร้อยนะคะ เราจัดโปรห้าร้อยยี่สิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เราจัดโปรให้นะคะ ห้าทับห้าร้อยยี่สิบนะคะผืนนี้ห้าทับห้าร้อยยี่สิบเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าของเรามีพร้อมที่จะส่งให้ท่านไปถึงหน้าบ้านนะคะ ซื้อไปฝากไปต้อนลูกหลานก็ได้ หรือลูกหลานฝากคุณย่าคุณยายก็ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ เพียงห้าร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้คือ number ห้านะคะห้าทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ มีผืนเดียวนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการรีบด่วนเลยนะคะ เพราะว่าวรดาขายหน้าร้านด้วยนะคะ บางทีหน้าร้านเราขายไปแล้วก็ไม่มีอีกนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ งามแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยค่ะ ผ้านิ่มนะคะ ตัวนี้ใส่สบายผ้านิ่มนะคะนะคะ ดูลายดูเชิงงามมากนะคะ ดูลายดูเชิงอันนี้ทบครึ่งเดียวนะคะ ตัวนี้ใส่สบายผ้างามมากนะคะ เนื้อละเอียดอ่อนนะคะ ต่อมาจะเป็นอีกผืนที่หกนะคะ ตัวนี้สีแฟชั่นนะคะ สีแฟชั่นสไลด์สาม two-tone ท่านดูดีๆนะคะ น่ารักมากนะคะ น่ารักมากนะคะ สวยนะคะ ตัวนี้วรดาก็ขอยกให้ท่านเป็น number หกเนาะหกทับห้าร้อยยี่สิบเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สีงามมากแล้วก็ออกเป็นสีสไตล์วัยรุ่นสไตล์สายฝนนะคะ สวยนะคะ สไตล์สายฝน สไตล์สายรุ้งสีสดใสสีแจ่มนะคะ number หกนะคะหกทับห้าร้อยยี่สิบนะคะแม่จ๋าหรือท่านอยากได้กล่องก็โอเค รวมกล่องห้าร้อยห้าสิบนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ ดูสีสวยงาม โอ้โห โอ้โห เป็นสีวัยรุ่นมากนะคะ เป็นสีวัยรุ่นนะคะ เป็นสีวัยรุ่น เป็นสีวัยจ้าบนะคะ สีสดใสนะคะ สีไม่ซึมเศร้า เป็นสีสดใสนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะหกทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ ต่อมาอีกแล้วนะคะ ผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายนะคะ ผืนสุดท้ายนี้ก็เป็นกะปินะคะ แต่กะปิเข้มนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ แต่ละผืนแต่ละลายจะสไลด์ไม่เหมือนกันนะคะกะปิเหมือนกันแต่สไลด์ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ number เจ็ดนะคะเจ็ดทับห้าร้อยยี่สิบเนาะ ท่านอยากได้ผืนไหนทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่าน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าเราพร้อมส่ง สินค้าเราพร้อมไปให้ถึงท่านหน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าท่านไม่ต้องวิ่งมารับ ท่านไม่ต้องมาส่งนะคะ ขอให้ท่านให้เบอร์โทรให้ถูก ขอให้ท่านให้ที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ พนักงานจะโทรหาท่านเองนะคะ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดนะคะเจ็ดทับห้าร้อยยี่สิบนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สวยแท้แน่นอนสินค้าของเราเป็นสินค้าของคนไทยนะคะ สินค้าของคนไทยชาวบ้านผลิตนะคะ สินค้าของคนไทยชาวบ้านผลิตนะคะ อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ทอผ้าคามเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะคะ สินค้าคามสกลนครรับรองสวยค่ะ สวยงามกว่าคามทุกพื้นที่นะคะ สินค้าเพราะว่าพื้นที่สกลนครเป็นพื้นที่เมืองพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ต้นไม้อุดมสมบูรณ์บ้านเมืองก็ชุ่มเย็นนะคะ เราก็จะมีต้นไม้ที่สวย ถ้าต้นไม้สวย เอาเป็นต้นไม้แล้วไปหมักเป็นน้ำคามก็จะสวยเหมือนกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าคามต้องเอาไปหมักไปแช่ เปื่อยออกมาแล้วถึงจะมาเป็นน้ำคามนะคะ คือเรียกว่าทำหมักธรรมชาติและจะได้ต้นงาม ถ้าต้นงามน้ำคามก็เข้มนะคะ ประมาณนี้โอ้ แบบที่วรดานำเสนอให้ท่านแหละค่ะถ้าท่านอยากได้ผืนไหนท่านก็ทักมาท่านอยากได้อะไรท่านก็ แคปมานะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายวันนี้แล้วนำเสนอให้ท่านเลยนะคะนำเสนอให้ท่านสุดๆเลยนะคะวันนี้สินค้ามีกิ่งพร้อมขายในคลิปนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่ลายเปลือกไม้ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติในราคาพิเศษเพียงผืนละ ห้าร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะหากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาดูแล้วให้ท่านดู อี พี ด้านบนดีๆนะคะ อี พี ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าแล้วนะคะที่ยกยกคือ number นะคะบางคนคุณแม่โทรหาวรดาบอกว่าแม่อยากได้เบอร์หนึ่ง โอเคแม่อยากได้เบอร์สองโอเค แล้ววรดาก็ถามแม่เข้าไปว่าแม่เบอร์ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ถ้าไม่รู้เราก็ไม่สามารถดูให้ท่านได้นะคะเพราะว่าสินค้าของเราลง อี พี แต่ละอย่าง อี พี แต่ละอันไม่ตรงกันนะคะไม่ซ้ำกันนะคะ สินค้าแต่ละ อี พี ไม่ซ้ำกันนะคะเพราะเราจะเรียงไปเรื่อยๆแล้วแต่เรามีสินค้ามาใหม่เนาะหากแม่แม่ท่านใดอยากได้หากแม่แม่ท่านใดสนใจอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะถ้าคุณแม่ไม่มีไลน์ก็ add ไลน์ถ้าคุณแม่ add ไม่ได้คุณแม่โทรหาวรดาจากเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกนี่คือเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้นะคะ add ไลน์ได้นะคะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าของเรามีตรงหน้าปกเพื่อส่งให้ถึงท่านหน้าบ้านทุกๆคนนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ